Working from home สามารถสร้างปัญหาให้เราได้บ้าง เรามาชมกันในช่องนี้ครับ สวัสดีครับ มาพบอีกครั้งกับ Wellness by Dr. Golfy นะครับ วันนี้นะครับเราจะมีคอนเทนต์ดีๆนะครับ ให้มาพูดถึงกันว่า working from home เนี่ยสามารถทำให้เกิดปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับ บางครั้งเนี่ยเรามองว่า working from home เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปทำงานสบายๆ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า ขณะเดียวกันมันก็สร้างปัญหาให้เราได้เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะเข้าไปสู่เรื่องของคอนเทนต์วันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ในข้อดีของ working from home เนี่ยครับ ก็ มีข้อดีหลายอย่าง แต่ในขณะเดียวกันนะครับ working from home ก็สามารถทำให้เกิดปัญหากับสุขภาพของเราได้เช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดว่าปัญหาอะไรบ้างที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ขณะ working from home นะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพทางกายภาพ ซึ่งที่จะเจอได้บ่อยนะครับ ก็คือเนี่ยครับผมนั่งอยู่ที่เก้าอี้โต๊ะนะครับ นั่งทำงานเหมือนออฟฟิศแต่ว่านั่งอยู่บ้านนะครับ ที่เรารู้จักกันนะครับในนามของ Office Syndrome นะ ลักษณะของโรคมันก็คือเรานั่งอยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนานๆจนเกินไปนะครับ แล้วกล้ามเนื้อเนี่ยมันหดเกร็งพอเมื่อแต่มันหดเกร็งนานๆเนี่ยครับมันก็จะทำให้การสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะตรงกล้ามเนื้อตรงนั้นเนี่ยน้อยลงนะครับ ดังนั้นภาวะนี้เป็นภาวะที่เจอได้บ่อยนะครับ ในกลุ่มพนักงานหรือว่าเป็นคนทำงานออฟฟิศแล้วก็สิ่งที่จะปวดนะครับ ก็คือบริเวณบ่าไหล่นะครับ ตรงบริเวณหลังเนี่ยเพราะว่า เป็นจุดที่ใช้ในการนั่งหรือว่าอยู่ในท่าใดนานๆเนี่ยนานและบ่อยที่สุด บางครั้งนะครับ คนเป็นจนถึงกระทั่งแบบต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ บางคนก็อาจจะทำการ กายภาพหรือ therapy เลยนะครับ มาดูภาวะทางสุขภาพอันที่2นะครับ ก็คือเรื่องของการที่บางทีการอยู่ในห้องแคบๆนานๆนะครับ ก็จะเกิดภาวะความเครียดได้ แล้วก็สามารถทำให้เกิด ภาวะเหนื่อยล้าง่ายนะครับ บางครั้งเราไม่ได้เดินทางไปไหนไม่ได้ออกแรงนะ แต่ทำไมมันเหนื่อยล้านะครับ ซึ่งภาวะนี้มันมีชื่อของมันเขาเรียกว่า chronic fatigue syndrome นะครับ ซึ่งเป็นภาวะที่บางครั้งนั่งทำงานอยู่นานๆไม่ได้ exercise หรือว่าไม่มีพื้นที่ในการออกกำลังนะครับ หรือบางครั้งการเดินทางไปที่ทำงานในแต่ละที่เนี่ย มันก็ได้ยืดเส้นยืดสายบ้าง แต่ถ้าไม่ได้ทำเลยเนี่ย มันก็จะเกิดภาวะอย่างนี้ แล้วอาการก็จะเกิดปวดเมื่อยนะครับ แต่ไม่เหมือนออฟฟิศซินโดรมนะครับ แต่ว่ารู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้า เมื่อยล้า ไม่มีแรงนะครับ บางครั้งก็รู้สึกเบื่ออาหารได้ บวกกับความเครียดด้วยเนี่ย ก็สามารถทำให้เกิดภาวะทางร่างกายเนี่ย และก็จิตใจเนี่ยแย่ลงได้เหมือนกันนะครับ ภาวะที่3นะครับ ก็คือภาวะที่เกี่ยวกับ blue light หรือแสงสีน้ำเงินนะครับ มารู้จัก blue light ก่อนนะครับ blue light เนี่ยคือเป็นแสงในสเปกตรัมหนึ่งนะครับ ที่มีความยาวประมาณ 400-500 นาโนเมตร แล้วแสง blue light มาจากไหนนะครับ ก็คือมาจากคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรือว่าสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตนะครับหรือแสง blue light มีผลกระทบต่อร่างกายยังไงนะครับ อันดับแรกเลยก็คือด้วยพลังงานของมันมีการทะลุทะลวงสูงนะครับ โดยเฉพาะสายตา มันสามารถผ่านกระจกตา เลนส์ตา แล้วก็ จอรับภาพตาได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสัมผัสใน ระยะเวลานานๆ หรือบ่อยๆนะครับ โดยที่ไม่มีการพักสายตาหรือไม่ได้มีแว่นกรองแสงเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะสามารถทำลายจอรับภาพตาได้นะครับ ในระยะยาวนะครับ จอรับภาพหรือเรตินาเนี่ยมีปัญหาได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็สามารถทำให้เกิดอาการ ตาพร่ามัว เกิดภาพซ้อนหรือว่ามีการเหนื่อยปวดหัวปวดศีรษะเหนื่อยล้าได้นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า Computer Vision Syndrome ในขณะเดียวกันมันสามารถเปลี่ยน นาฬิกาชีวิตหรือ Circadian Rhythm ด้วย ซึ่งสามารถมีผลต่อเรื่องของการนอนได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับก็คือสาวๆนะครับก็คือ Blue Light เนี่ยไปกระตุ้นเม็ดสีได้เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับ UV เลย แล้วก็ทำให้เกิดเม็ดสีกระฝ้าได้นะครับ บางคนก็หน้าดำนะครับนี่เรามาดูวิธีแก้กันนะครับ อย่างอันดับแรกเลยเนี่ย Office Syndrome นะครับ วิธีแก้อันดับแรกเลยก็คือการที่เราพยายามเปลี่ยนท่าทางหรือพักเบรกบ้าง ไปยืดเส้นยืดสายนะครับ อย่างไปยืดกล้ามเนื้อนะครับ หรือว่าไปยืดคอนะครับ ซึ่งมันก็จะมีการหรือมีท่าสอนที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถไม่ปวดกล้ามเนื้อได้ระยะยาวนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งยานะครับ ทุกๆ 1-2 ชั่วโมงเราควรจะไปพักบ้างนะครับ ส่วนโรคที่2นะครับ chronic fatigue syndrome นะครับ ก็คือโอเคควรจะหากิจกรรมทำยามว่าง เช่น การออกกำลังกายโดยการเดินรอบบริเวณบ้านนะครับ หรือการไปทำกิจกรรมอื่น เช่นรดน้ำต้นไม้นะครับ ล้างจานหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เราได้เปลี่ยนบรรยากาศหรือเปลี่ยนลักษณะการทำเพื่อลดความเครียดด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการช่วยทำให้ บรรยากาศความเครียดลดน้อยลง แล้วก็ ภาวะ chronic fatigue syndrome ภาวะเหนื่อยเมื่อยล้าก็จะน้อยลงด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของ blue light เนี่ยนะครับวิธีแก้นะครับคือ1ควรพักสายตานะครับ ก็พร้อมกับการที่เรา office syndrome เราออกจากคอมออกจาก ตัวกำเนิดแสงนะครับ ไปพักสายตาอย่างอื่นบ้างนะครับ2ก็คือ บางครั้งอาจจะมีการใช้การตัดแว่น กรองแสงนะครับ เพื่อบางชนิดเนี่ยเลนส์บางชนิดก็คือกันแสง blue light โดยเฉพาะเลยนะครับ ข้อที่3นะครับก็คือการรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบในการป้องกันสายตานะครับอาหารนะครับที่ช่วยในการดูแลสายตานะครับ มีดังนี้นะครับกลุ่ม phytonutrient ที่ชื่อว่า anthocyanosides นะครับซึ่งเป็นสารที่พบได้ในพวกบิลเบอรี่นะครับมันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นในที่มืดได้ทำให้ผนังหลอดเลือดของจอประสาทตาเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับขณะเดียวกันมันก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระกับตัวลูกตาด้วยนะครับ2ก็คือสารสกัดจากลูทีนนะครับและ ซีแซนทีนซึ่งเป็นไอโซเมอร์ของมันนะครับ ตัวนี้เองมันเป็นการป้องกันแสง UV และแสง blue light นะครับไม่ให้มากระทบกับกระจกตาและจอรับภาพนะครับ และคราวนี้มันมีการศึกษานะครับในฟลอริดาในปี 2003 นะครับ เพราะว่าการกินลูทีนนะครับประมาณ 2.4 ถึง 30 มิลลิกรัมต่อวันนะครับพบว่าลูทีนจะมีระดับสูงขึ้นและป้องกันที่จุดรับภาพได้นะครับ อันนี้มีการศึกษาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็มีสารประกอบอย่างอื่นนะครับ สารสกัดจากผักโขมนะครับ ที่มีส่วนผสมของโคลีน อินโนซิทอล ฟลาโวนอยด์แล้วก็แคโรทีนอยด์นะครับ และก็มีสารแอนโทไซยานินนะครับที่มาจากตัว blackcurrant ด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือหลักๆ คือป้องกันเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ไม่ให้ตัวอวัยวะ ลูกตาเนี่ยเสื่อมเร็วขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องจาก blue light รวมถึง UV light ด้วยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับสำหรับสาวๆก็คือว่าควรจะมีครีมกันแดดนะครับ แม้กระทั่งเราบอกเรานั่งอยู่ในบ้านนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกมีทั้ง UV blue light นะครับดังนั้นเราจะต้องมีครีมกันแดดที่ป้องกันไม่ให้กระฝ้าหนา โดยที่เราต้องเน้นว่าการทั้ง UVB UVA นะครับ แล้วก็ที่ 2 คือ SPF ถึงประมาณ 50 นะครับ โดยที่มี PA บวกบวกประมาณ 4 เนี่ยกำลังจะดีเลยนะครับ ดังนั้น เราก็จะสามารถนะครับที่จะ work from home โดยที่สุขภาพดีได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวนะครับ